กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL กันโดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการรับหุ่น UR นะครับผมฟรีๆเลยนะที่ตัวระบบแจกมาให้นะครับนะรับยังไงบ้างเก่งหรือเปล่านะครับผมนะคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับโดยอย่างแรกครับผมนะตัวละครที่เราจะรับครับผมนะก็คือจะเป็นตัวละครพิเศษครับนะที่จะไม่มีในส่วนของตัวเนื้อเรื่องโดยเมื่อเราครับผมทำการพัฒนาสายหุ่นนะครับผมนะจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละซีรีส์นะครับนะไม่ได้มีทุกซีรีส์นะครับนะตอนนี้นะแต่ก็ในอนาคตอาจจะมีอัปเดตมาก็ค่อยดูกันไป ตอนนี้ครับผมนะที่อัปเดตขึ้นมาก็จะมีในส่วนของอ่าซีรีส์กันดั้มนะครับผมเซต้ากันดั้มและก็ในส่วนของอ่ากันดั้มวิงนะครับนะมีทั้งหมดสามนะครับผมสามซีรีส์นะครับนะก็จะมีในส่วนของ Aquarius Gundam นะครับนะอ่าแล้วก็ในส่วนของเซต้าครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่าเซต้าสามนะครับนะอ่าเซต้าเซต้าสาม part two นะครับนะแล้วก็ของแกนดั้มภาคแรกครับผมก็จะเป็นในส่วนของคาสวาวนะครับผมนะคาสวาวแกนดั้มนะครับนะอันนี้นะครับเมื่อเราได้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการอัปเกรดครับผมในส่วนของสายบนสูตรแกนดั้มนะครับผม Ultimate ก็คือมันจะเป็นสาย Ultimate อีกทีหนึ่งก็เป็นหุ่นระดับสูงครับนะซึ่งหุ่นตรงนี้เนี่ยเราจะใช้จนถึง end game เลยนะวิธีการได้รับนะครับผมก็ง่ายๆก็คือเราต้องทำการพัฒนานะครับผมสายหุ่นนะครับผมตรงส่วนนี้ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามครับผมไปไล่เล่นในส่วนของซีรีส์ของแกนดั้มแต่ละซีรีส์นะครับผมนะเพื่อทำการจับหุ่นมานะครับผมแล้วก็ทำการพัฒนาทำให้สายการพัฒนาของเราครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเมื่อเราได้มาปุ๊บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหุ่นของเราครับผมยังสังกัดในส่วนของ เอส เอส อาร์ ก่อนนะครับนะยังไม่เป็นในส่วนของ UR ครับถ้าเกิดเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการนะครับผมนะ up level พัฒนาหุ่นเก็บเหรียญนะครับผมนะโดยจะต้องใช้เหรียญครับผมนะหลักๆก็คือจะเป็นส่วนของยุนเหรียญอ่า ยู แอล ที นะครับผมนะซึ่งตรงส่วนนี้ตรงเนี้ยระบบยังไม่บอกนะครับว่าทำยังไงได้นะแต่อนาคตต้องมีการแจกเพิ่มเติมแน่นอนนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของ coin material นะครับผมอันนี้ก็แค่เล่นในส่วนของซีรีส์แกนดั้มเราก็จะได้มาแล้วนะดังนั้นพวกเหรียญตรงนี้แจกไม่ยากแล้วก็อย่าลืมครับผมทำการ up level หุ่นครับผมให้ถึงตามกำหนด และก็ตามด้วยจำนวนเงินนะครับนะทีนี้ครับผมเราก็จะพัฒนาครับผมนะหุ่นพวกนี้จากระดับ เอส เอส อาร์ เป็นระดับ UR ได้แล้วนะแน่นอนครับผมว่าจะมีขั้นสุดมากกว่า UR ด้วยนะครับผมนะก็คือ ยู แอล ที นะครับนะก็คือพวกสาย Ultimate ครับซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องใช้ครับผมในส่วนของแกนดั้มพื้นฐานนะครับผมนะในทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของคัสวาแกนดั้มและก็จะมีหาเหรียญในส่วนของเหรียญ ยู แอล ที ซึ่งตัวระบบก็ยังไม่ได้บอกมานะครับว่าหายังไงแล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของ coin material นะครับนะก็เหมือนเดิมครับผมหาจากการเล่นในส่วนของซีรีส์แกนดั้มอีกทีหนึ่งอ่านะครับผมนะถามว่าคุ้มค่ากับการลงทุนไหมคุ้มค่าคุ้มมากๆเพราะว่าพลังโจมตีถือว่าสูงมากๆเลยหากเราไปเทียบครับผมก่อนหน้านี้ครับผมนะพลังแทบจะต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับนะ เอส อาร์ นะครับผมนะพลังอยู่ที่ หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหมครับนะพอพัฒนาครับผมนะเป็น UR ก็จะอยู่ที่ แปดพัน นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของ ยู แอล ที นะครับผมนะก็จะพันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมเรียกว่าพลังนี่คือต่างกันเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะหาหุ่นใช้ end game นะครับผมนะก็สามารถมาตรงนี้เลยนะแล้วก็เป็นหุ่นที่แจกฟรีด้วยเลย อ่ะโอเคนะครับนะ ของผมเนี่ยก็คือในส่วนของตัวคัสบาวนะครับผมนะก็ทำออกมาเรียบร้อยแล้ว อ่านะครับผมนี่ออกมาเรียบร้อยครับยังเป็น เอส เอส อาร์ อยู่นะครับนะตรงส่วนนี้เราก็ค่อยพัฒนาไปตาม step ได้เลยนะ ability ของหุ่นก็ถือว่าน่าสนใจอยู่โดยมีนะครับผมนะ skill ครับดังต่อไปนี้เลยครับอย่างแรกครับผมก็เป็น skill นะครับผมเตะนะแล้วก็มีในส่วนของการอ่าเพิ่มนะครับผม damage เพิ่มขึ้นนะในส่วนของพวกอาวุธนะครับผมนะที่ใครมาตีต่ออีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นในส่วนของโจมตีธรรมดานะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เพิ่มนะครับผมในส่วนของ damage อีกทีหนึ่งนะก็อัปเกรดได้ด้วย skill อาจจะไม่ไกลเท่าไหร่ครับผมนะเพราะว่าเป็นหุ่นตั้งต้นอือฮึ แล้วก็มีในส่วนของ ability เพิ่มเติมนะครับผม ability เพิ่มเติมก็มีตั้งแต่เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของพวกอ่าซีรีส์บนพิสุทธิ์กันดั้มนะครับผมนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มความแม่นยำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้หุ่นนะครับผมนะเทพๆฟรีๆนะครับผมนะก็อย่าลืมไปอัพในส่วนของสายการผลิตครับผมของหุ่น unit ของเรามานะครับผมนะแค่นี้เราก็ได้มาแล้วนะครับเพียงแต่ว่ากว่าจะได้มาก็ผสมหุ่นกันเดือดนิดนึงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปไล่จับหุ่นมามันจะง่ายกว่านะฮะรวมถึงในส่วนของการอัพสายการผลิตของหุ่นด้วยนะครับนะถ้าเกิดอยากได้หุ่นตัวไหนที่มาเนี่ยก็ไปอัพสายการผลิตมาแค่นี้ก็จะได้แล้ว ต้องไปไล่เอานะครับผมไปไล่จับหุ่นมาแล้วก็พัฒนาเอาอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวทางการรับหุ่นนะครับนะ UR เทพๆที่ตัวเกมแจกให้เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็สรุปเพียงเท่านี้ครับหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ